สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูก้องอีกครั้งครับกับวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับ รหัสสเสือ21104นะครับ นะยังอยู่ที่พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะครับวันนี้เป็นตอนที่ 4 ตอนนี้จะพูดถึงพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัยนะครับนะ การทำมาหากินหรือระบบเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัยเนี่ยยังเป็น ระบบเศรษฐกิจแบบยังชีพคือส่วนใหญ่นะครับยังชีพก็คือผลิตมาเพื่อยังชีพเท่านั้นไม่ได้เน้นเรื่องของการร่ำรวยนะไม่ได้เน้นว่าจะต้องส่งออกอะไรกันมากมาย นะไอ้ส่วนที่เป็นพ่อค้า ส่งออกอย่างจริงจังก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งแต่รวมๆแล้วส่วนใหญ่ก็ เป็นระบบเศรษฐกิจแบบยังชีพนะครับก็คือยังชีพด้วยอาชีพเกษตรกรรมนะครับการค้าขายและการหัตถกรรม เรื่องที่จะเรียนมี2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกปัจจัยที่เอื้อต่อการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของอาณาจักรสุโขทัย นะครับและลักษณะทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญ นะครับเรามาดูทีละเรื่อง มาดูที่ปัจจัยที่เอื้อต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของสุโขทัยนะครับอันแรกเลยที่เอื้อมากๆเรื่องของระบบชลประทานในการเกษตรนะครับความจริงแล้ว อาณาจักรสุโขทัยเนี่ย ถึงฤดูแล้งยามแล้ง ก็แล้งนะครับแต่ว่า นะพระมหากษัตริย์ก็ ท่านมีความสามารถเนี่ยวางระบบชลประทานเพื่อใช้ในการเกษตรนะครับทำให้สามารถมีน้ำอุปโภคบริโภคน้ำกินน้ำใช้ได้นะครับนะอันนี้ก็คือลักษณะของเขื่อน นะหรือเรียกว่าทำนบพระร่วง นะครับหรือว่า สรีดภงส์นะครับว่าสรีดภงส์ก็จะพบในหลักศิลาจารึกประมาณนั้นนะครับสรีดภงส์หรือเป็นเขื่อนกั้นน้ำเป็นทำนบกั้นน้ำอย่างเงี้ยขนาดใหญ่ นะครับกั้นน้ำช่วงฤดูน้ำเอามาใช้ในช่วงฤดูแล้ง นะเอามาใช้ในการเกษตรบ้างเอามาใช้ในการใช้ บริโภคบ้างพอกั้นแล้วก็จะทำนะร่องน้ำ นะเป็นเหมืองเป็นอะไรเงี้ยระบายน้ำลงสู่ตระพังนะครับอันนี้เป็นภาพตอนน้ำท่วมนะแต่ว่าตระพังก็คือเป็นสระอย่างเงี้ยนะถูกระบายจากสรีดภงส์มาลงสระตรงนี้เรียกว่าตระพัง สามารถมีน้ำใช้ในฤดูแล้งได้นะครับ คือฤดูแล้งมันไม่ใช่มามีตอนปัจจุบันแล้วนะครับฤดูแล้งมาตั้งแต่อดีตแล้วนะอดีตก็เคยแล้งนะ ปัจจัยต่อมาก็คือสุโขทัยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการติดต่อกับดินแดนอื่น นะคำว่าเป็นศูนย์กลางนะครับนี่คือสุโขทัยตรงนี้ นะครับเมืองอื่นๆมาติดต่อค้าขายกับสุโขทัยสุโขทัยก็เป็นศูนย์กลาง นะไม่ว่าจะเป็นการค้าขายทางน้ำก็มีแม่น้ำสำคัญอยู่ 4-5 สายก็คือแม่น้ำปิงตรงนี้ จากเชียงใหม่มาเนี่ย แม่น้ำวังแม่น้ำยมผ่านตัวเมืองสุโขทัยมา แม่น้ำน่านแล้วก็แม่น้ำป่าสักฝั่งตะวันออกเนี่ย นะครับ อันนี้คือการค้าขายทางน้ำการเดินทางทางน้ำนะ และมีการเดินทางทางบกตาม นะเส้นป่าสีแดงเนี่ยนะทางบกนะครับก็จากสุโขทัยศูนย์กลางเนี่ยสามารถเดินทางค้าขายกับ แคว้น ล้านนานะครับอาณาจักรล้านนาข้างบนในเชียงใหม่นะครับหรือไปทางตะวันออกก็จะไปเวียงจันทร์หลวงพระบางออกไปจีน ทางนู้นเลยนะผ่านเวียดนามไปจีนตรงนี้เลยก็มีนะครับเส้นทางทางบกนะครับ อีกทางหนึ่งมาทางตะวันตกเลยนะก็มาทางเมืองหงสาวดีเนี่ยนะหงสาวดีมาออกตรงท่าเนี้ย นะ ไปศรีลังกาไปอินเดียเนี่ยนะครับนะ ผ่านทางบกมาลงเรือตรงนี้ตรงพม่าในปัจจุบันนะครับ หรือมาลงทางใต้ก็จะมีเส้นทางบกลงทางใต้มานครสวรรค์มา ศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับมาละโวลพบุรีเนี่ยนะครับไปศรีมโหสถ นะครับปราจีน นะครับฉะเชิงเทรานะไปโคราชพิมายเนี่ย นะแล้วก็ถึงนครวัดเนี่ยอันนี้ก็เป็นเมืองหลวงเก่าของสุโขทัยเขานะครับเพราะว่าสุโขทัยก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของ อาณาจักรเขมรเนี่ยมานครวัดเนี่ยก็มีเส้นทางการค้าขายนะครับติดต่อกับแดนอื่นเนี่ย สองทางสำคัญนะครับไม่มีทางอากาศนะครับก็ยังมีทางบกกับทางน้ำ หรืออีกทางหนึ่งก็คือลงเจ้าพระยาเลยนะครับออกอ่าวไทยนะออกไทยไปจีนนู่นเลยไปนครศรีธรรมราชอีกทางหนึ่งนะครับ นะ อันนี้คือจุดได้เปรียบนะครับความเป็นศูนย์กลางนะครับ ปัจจัยอีกอันหนึ่งที่เอื้อทำให้เศรษฐกิจของสุโขทัยพัฒนาก็คือนโยบายในเรื่องของการยกเว้นการจัดเก็บภาษีผ่านด่าน นะภาษีผ่านด่านเรียกว่าจังกอบหรือจะกอบเนี่ยนะครับจะมีทั้งด่านทางบกทางน้ำนะถ้ามาทางน้ำก็จะมีด่านคอยกักนะพ่อค้าทั้งหลายแหละที่เอาสินค้ามาขายจะต้องแวะด่านนะครับปกติจะเสียภาษี แต่สมัยสุโขทัยไม่ต้องเสียแหละนะ อันนี้ก็เป็นนโยบายจูงใจให้คนเอาสินค้ามาขาย ลักษณะทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับในเรื่องของการเกษตรนี้เมื่อกี้พูดถึงสรีดภงส์นะครับหรือทำนบ พระร่วงใช้ชื่อพระร่วงว่าไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าพระมหากษัตริย์องค์ใดเป็นผู้ริเริ่มในการทำทำนบก็เลยใช้ราชวงศ์พระร่วงไปเลยนะครับเป็นทำนบพระร่วงนะครับสรีดภงส์เลยนะครับกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคนะฮะ การพาณิชยกรรมนะ ลักษณะทางเศรษฐกิจทางด้านเกษตรการพาณิชย์คือการค้าขายที่ว่าเมื่อกี้นะการค้าขายเนี่ยก็จะมีเป็นตลาดประสานนะครับ ชาวบ้านชาวเมืองก็เอาสินค้ามาแลกเปลี่ยนกัน นะเอาสินค้ามาแลกเปลี่ยนกันเอากล้วยหวีหนึ่งแลกกับข้าว นะ1 ทนานนะ1 ลิตรอะไรก็ว่าไป นะแลกกันไปแลกกันมาไม่ มันเยอะอ่ะบางทีเรามีกล้วยเยอะๆอยากจะแลกกับข้าวมีเยอะแล้วอะไรเงี้ยอยากจะเป็นอย่างอื่นบ้าง ก็เลยมีการพัฒนา มีการเอาเงินมาใช้นะครับเรียกว่าวัตถุตัวกลางแทนการใช้เงินเนี่ยนะครับมีการใช้เบี้ยเกิดขึ้นก็คือเบี้ยก็คือเป็นหอยหายากอยู่ฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยไปเก็บหอยตัวนี้มาใช้เป็นแทนเงินนะครับว่าสุโขทัยหอยยังไม่มีไงพอไม่มีปุ๊บมันก็เลยมีค่าขึ้นมาใช้แทนเงินเลยนะครับแทนที่จะเอาของไปแลกกันนะครับ ก็เอาเบี้ยไปซื้อหากันได้เลยนะครับ นะ ซึ่งต่อมาก็จะจากเบี้ยก็มีการใช้พดด้วงนะพดด้วงก็เป็นเงินชนิดหนึ่งนะครับยุคแรกๆหน้าตาของพดด้วงในสมัยสุโขทัยก็จะหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับ พอถึงสมัยอยุธยาหน้าตาก็จะแตกต่างกันไปบ้างนะครับนะจนไปยกเลิกการใช้ในต้น กรุงรัตนโกสินทร์นะครับพดด้วงนะครับวันนี้ใครมีพดด้วงอยู่ก็ถือว่าเป็นของหายาก นะฮะอันนี้ก็เรื่องของการพาณิชยกรรม การค้าขายโดยมีเงินเป็นตัวกลางนะอย่างนี้เรียกว่าเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบี้ยหรือพดด้วงเนี่ยเรียกว่าเงินนะการค้าขายที่มีระบบเงินตราใช้ นะฮะแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้า ในสมัยสุโขทัยนะฮะ นะสรุปว่าสุโขทัยเจริญนะครับนะเพราะมีการใช้เงินและ นะประเทศอื่นล่ะประเทศอื่นก็เหมือนกันนะครับประเทศอื่นก็ใช้เหมือนกันนะครับ การพาณิชยกรรมไม่เก็บภาษีค่าผ่านด่านหรือจะกอบทำให้การค้าขายขยายตัวมากขึ้นนะคนเดินทางมาค้าขายกับสุโขทัยมากขึ้นนะครับ แต่ภาษีอื่นๆก็ยังเก็บตามปกตินะครับอย่างเช่นค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับอย่างสมัยต่อมาในอยุธยาก็จะเรียกว่าค่าฤชานะค่าธรรมเนียมต่างๆในการไปใช้บริการหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็จะเสียค่าธรรมเนียมนิดนึงนะภาษีรายได้จากการค้าต่างๆนะครับปัจจุบันก็จะเป็นพวกภาษีรายได้บุคคลธรรมดาปีนึงก็จ่ายครั้งหนึ่ง ภาษีค่าที่นาภาษีสวนภาษีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเก็บเพราะว่ามันต้องเก็บอ่ะมันต้องมีการเก็บภาษีบ้างเพราะว่าจะได้เอาเงินไปนะพัฒนา บ้านเมืองนะครับเอาเงินไปสร้างทำนบเอาเงินไปซื้ออาวุธอะไรต่างๆก็จะเก็บจากภาษีพวกนี้ นะอันนี้คือเรื่องของการพาณิชยกรรม นะครับ การค้าขาย นอกราชอาณาจักรการขยายตัวการเจริญความเจริญทางการค้านะครับ ถ้าขายเฉพาะในอาณาเขตของตัวเองนะครับก็ จะได้น้อยหน่อยนะถ้าขายกับอาณาจักรอื่น มันก็จะได้เยอะหน่อยนะครับการค้าขายของสุโขทัยก็จะไปทางหงสาวดีก็มีนะครับตะนาวศรีนะ ตะนาวศรีนะครับ ทางล้านนาก็ไปทางเชียงใหม่ทางเหนือนะครับไปหมดแหละทางใต้ก็มาทางปัตตานีมะละกานะมะละกาชวาเกาะชวาก็คืออินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ไปทางลังกาหรือศรีลังกาเนี่ยครับไปอินเดียเนี่ยหรือไปทางจีนเนี่ยจีนมาทางน้ำก็ได้ไปทางบกก็ได้ นะฮะ อันนี้เราค้าขายกับ นอกราชอาณาจักรนะครับ สินค้าออกมีอะไรบ้าง สินค้าออกก็จะเป็นพวกเครื่องเทศอย่างเงี้ยไปหาได้ตามป่านะครับ เช่นเครื่องเทศพริกไทยนะครับ พริกไทยหน้าตาเหมือนพริกไทยปัจจุบันเลยนะฮะ น้ำตาลนะน้ำตาล ก็คงไม่มีน้ำตาลทรายมั้งนะครับก็คงจะเป็นน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บอย่างเงี้ยนะครับเอาจากต้นตาลมั่งตาลอ้อยบ้างนะครับ แล้วก็งาช้างเมื่อก่อนช้างเยอะนะครับฆ่าช้างเอางาไปขายนะครับลักษณะนี้เอางาไปทำอะไรอ่ะก็ไปเป็นเครื่องประดับนะ นอกจากช้างโดนตายเพราะเอางาแล้วก็ยังมีแรดนะฮะแรดก็คือนอแรดเนี่ยเอานอแรดไปขายนะตัดนอออกมาไปขายเอาไปทำยานะครับยาโดป อะไรพวกนั้นหนังสัตว์หนังวัวหนังควายพวกนี้ นะ เอาไปเป็นเสื้อเกราะบ้างเอาไปเป็น เครื่องดนตรีอะไรบ้างนะครับ สินค้านำเข้าเราซื้ออะไรเขาบ้างเราก็จะซื้อพวกผ้าไหมผ้าทอที่สวยๆงามๆที่ลวดลายที่แตกต่างจากที่เราทำได้เราก็ซื้อเข้ามานะครับหรือเครื่อง อัญมณีต่างๆนะครับทั้งมาจากจีนมาจากอินเดียเนี่ยนะครับเราก็ซื้ออัญมณีเขา เรื่องของหัตถกรรมนะหัตถกรรมคือ ใช้มือนะการผลิตสินค้าโดยใช้มือเรียกว่าหัตถกรรมนะครับ ที่มีชื่อเสียงมากๆในสมัยสุโขทัยก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาเครื่องสังคโลกอย่างเงี้ย ซึ่งจะมีอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์เฉพาะนะของสังคโลกนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนี่ยนะเครื่องปั้นดินเผาที่มีลักษณะมันวาวมีการเคลือบนะเคลือบความมันเนี่ย นะฮะแล้วก็ใส่ลวดลายเข้าไปมีวิธีการเผาทำให้เกิดลวดลายอย่างเงี้ย นะครับ นี่ก็เป็นสินค้าที่พบบ่อยใน อาณาจักรสุโขทัยนะครับ เป็นรูปเทวรูปพระพุทธรูปอะไรแล้วแต่ ของใช้ต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาสังคโลก เทคนิคในการเคลือบเงา การเผาดินปั้นให้เป็นเงา มีเคลือบมีลวดลายสวยงามเนี่ย เชื่อว่า ช่างไทยเนี่ยไปรับความรู้มาจากช่างจีนนะครับพอเดินทางค้าขายระหว่างกันก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีในการเผาเครื่องปั้นดินเผากันเนี่ยนะก็เป็นเอกลักษณ์ของสังคโลกไปนะครับ นอกจากสังคโลกในประเทศไทยจะมีเครื่องปั้นดินเผาในพื้นที่อื่นอย่างแถวโคราชก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากสังคโลกส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ศรีสัชนาลัย ปัจจุบันที่เป็นอำเภอศรีสัชนาลัยก็ถือเป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งของสุโขทัยเหมือนกันนะครับ ไปเที่ยวสุโขทัยจะมีอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย นะเหนือขึ้นไปก็จะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย นะครับอันนี้ก็เริ่มเป็นหัตถกรรมทำยังไง ทำยังไงจะทำให้เกิดเตาเครื่องปั้นดินเผาขึ้นมาก็จะไปเผาเนี่ยปั้นเสร็จแล้วก็ไปเผา นะเผาให้มันเอาน้ำออกไปมันจะเหลือแต่ดินแห้งๆแข็งๆเนี่ยเตาเนี่ยเตาเผาเขาเรียกว่าเตาทุเรียง เตาทุเรียงรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยก็เอาเครื่องปั้นที่เราปั้นเนี่ยไปวางเนี่ย ไปวางแยกๆกันอย่างเงี้ยแล้วก็เผาไฟความร้อนมันก็จะไปอบนะครับไอ้ส่วนที่เงาก็เงาไปไอ้ส่วนที่เปียกก็แห้ง นะแล้วก็เป็นเครื่องปั้นดินเผาสังคโลกที่เรารู้จักกันนะก็เกิดจากการใช้เตาทุเรียงนี้นะครับมีกระจายอยู่ทั่วไปเลยในสุโขทัยนะครับแต่ที่มากๆก็คืออยู่ที่ศรีสัชนาลัยนะครับ กับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับถือว่าเป็นแหล่งเลยนะ และนี่ก็เป็นลักษณะทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญของอาณาจักรสุโขทัยนะครับที่นักเรียนระดับชั้นม.1 ควรจะรู้นะครับ หากสนใจความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สุโขทัยเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็สามารถ สืบค้นได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เรื่องทั่วๆไปก็ สามารถเรียนรู้ได้เลยแต่ว่าถ้าเรื่องที่มันจะไปกระทบกับความมั่นคงของชาติเอาประวัติศาสตร์มาอ้างนู่นนั่นนี่เพื่อเรียกร้องสิทธิอะไรต่างๆทำให้เกิดความ แตกแยกในบ้านเมืองก็อย่าไปทำกันนะครับเอาให้ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสมัยนั้น ก็จะเป็นประโยชน์กับเราว่าการเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นการเรียนเรื่องของอดีตนะเพื่อเอาบทเรียนจากอดีตมาทำปัจจุบันให้มันดีขึ้นเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม นะครับสำหรับวันนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับ